ไปแล้วครับ เมนบอร์ดส่งสู่มือ ท่านพี่คนเดิมยูทูบเบอร์ของเกม ARC Surviver นะครับ ที่มีผู้ติดตามมากมาย หลังจากที่จัด ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย เค พี่เขาก็มาจัด ASUS แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เค ไปนะครับ พร้อมฝาหลัง นี่ใช้งานดีมีผล test อยู่บนช่อง Gling-Computer นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ คนเรียกผมผิดหมดเลย ผมไม่ไหวแล้วผมต้องเปลี่ยนชื่อร้านแล้ว ทุกคนเนี่ยโทรมาเรียกผม G-Link หมดเลย ผมชื่อกลิ้งครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อร้านเป็น Gling-Computer เลย นี่ค่ะรับ ใช้ขั้นตอนการเปลี่ยนชื่อร้าน นาน ต้องแก้ต้องถ่ายรูปทำป้ายทำใหม่หมดอ่ะ อืม ขาสวยนะครับ ไม่ไหวโดนเรียกผิดตลอด เอา G-Link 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 ไม่ใช่ครับ ผม Gling-Computer ครับ ผมกลิ้งครับ เดี๋ยวจะทำเปลี่ยนต่อไปเรียกผมว่ากลิ้งนะครับ ได้ใบนี้เลยนะครับ ใบที่อยู่บน YouTube เดี๋ยวจะไปแก้ชื่อบน YouTube ด้วยเป็น Gling-Computer ให้หมด นี่ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีครับ เขียนเป็นภาษาไทยเลยดีไหมนะ Gling-Computer ทำปงทำป้ายใหม่ มี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำโปรไฟล์ลงไปเลยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวก ยังไม่ได้ทำโปรไฟล์ลงขายเลย แต่ถ้าใครสนใจติดต่อมาหลังบ้านได้ครับ จัดไปเลยครับ ติดต่อมาสอบถามราคาได้ หลังบ้าน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ก็มีนะครับ สวย อันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเหมือนกัน สวยจัดๆ ของ Gigabyte ส่วน สี่ศูนย์แปดศูนย์ ของ Zotac Trinity นะจ๊ะ ทักทายกันมาได้ ไอ้ที่ทำ ทำนู่นทำนี่ช้าลงก็นี่แหละ ติด ติดเปลี่ยนชื่อร้านเนี่ย ตอนแรกเปลี่ยนโลโก้ใช่ปะ ไปมาปีใหม่พอดีเลย เปลี่ยนชื่อร้านไปเลย คนจะได้ไม่เรียกผิด เพราะเดี๋ยวเขาสับสน เรียกผมผิดอ่ะ ผมยังไม่เจอ แทบจะไม่แทบจะไม่เจอนะ ก็มีบ้างนะที่ที่มีคนเรียกผมว่า กลิ้ง ใช่ร้านกลิ้งหรือเปล่า เออ แล้วก็ตอนแรกก็เป็น Gling Corporation ใช่ไหม ไปไปมาๆให้รู้ไปเลยว่า ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ผมชอบคอมพิวเตอร์ เปลี่ยนเป็น Gling-Computer ไปเลยจบ เนาะ ง่ายๆเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ตรงตัวเลย Gling-Computer ขายคอมเนี่ย เกี่ยวกับคอมเลย จัดไป ไหนๆก็ปีใหม่แล้วทำ โอ้ยเปลี่ยนทีนี่เรื่องใหญ่ยาวเลยนะ งานอลังการเลยบอกให้ไม่ได้แบบเปลี่ยนปุบปับปุบปับได้นะ คิดดูดิสินค้าแต่ละสินค้าผมถ่ายรูปมหาศาลน่ะ แล้วผมต้องมาถ่ายใหม่หมด เพราะเปลี่ยนป้ายใช่ป่ะล่ะ มันจะเยอะขนาดไหน สมมติหนึ่งชิ้นเงี้ยเมนบอร์ดเงี้ย เมนบอร์ดหนึ่งชิ้นผมถ่ายประมาณขั้นต่ำ ขั้นต่ำนะ ห้ารูป ทุกชิ้น แล้วดูดิมีสินค้าแบบ กี่ชิ้นนะ มึนเลยอะ แต่เพื่อ เพื่ออยากให้ อยากให้ชื่อถูกต้อง <laughs> อยากให้ชื่อถูกต้องถูก ถูกเรียกอย่างถูก พ่อค้าชื่อกลิ้งครับ เอาด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้มัน เอ้ย ด้านนี้ดีกว่า เออ เดี๋ยวผมไปคัดสรรสินค้าดีๆมาเยอะๆ คราวนี้เวลา search บน Google น่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ Google ก็ได้ Google กับ YouTube มันก็จะง่ายขึ้นแหละ ผมว่านะ ก็ละคนไทยพิมพ์ Gling-Computer ขึ้นเลย อยากดู สินค้าชิ้นไหนก็พิมพ์ Gling-Computer ขึ้นเข้าไปดู เอฟ พี เอส เข้าไปดูการทำงาน ดูสภาพสินค้าก็กรอไปท้ายคลิป ดูการแพ็คสินค้าก็เลือก playlist แพ็คของ ก็จะเจอผมแพ็คของแบบนี้แล้วบ่น บ่นนั่นบ่นนี่บ่นไปเรื่อย ขอบคุณพี่ยูทูบเบอร์ คนดีคนเดิมนะครับ เจ้าประจำคนดีคนเดิมมาสั่ง ก็จัดราคาพิเศษให้ อืม พิเศษจัดเลย ลองก่อน ลองให้มันไม่กระแทกข้างล่างก่อนไง เดี๋ยวลองเอามาสิ นุ่มๆนะ ปึ๊บ โคตรพอดี เดี๋ยวด้านบนยัดให้เต็ม เดี๋ยวห่อนี่ก่อน โอ้โห ผมจะใช้เวลาในการเปลี่ยนชื่อนานเท่าไหร่วะเนี่ย มันยากมาก มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ข้อมูลมันใหญ่อะ ข้อมูลมันเยอะอะ เยอะต้องถ่ายรูปเนี่ยแหละ ถ่ายรูปใหม่หมด โอ้โห พระเจ้าช่วย มึนเลย แต่เราก็จะสู้ครับ สู้เพื่อชื่อเรียกที่ถูกต้อง เราจะได้ไม่สับสน ผมไม่ใช่ G-Link อ่ะ แต่ชื่อมันกลิ้งอ่ะ มันก็ มันก็ G L I N G พอดีใช่ไหมล่ะ มันกิ้งอ่ะ คนเรียกผิดหมดเลย ผมยัดข้างๆไปนะ ให้มันนุ่มๆ ตัดไป กึบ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  อะเพลเทลจบแล้วนะ จบไม่ค่อยสวยเลย น้องชายโดน ฮิวโก้โดนอามีเซียตี ด้วยสลิงดอง เพราะว่าฮิวโก้รวมร่างกับเมอร์คูล่าโลกลายไปแล้ว ก็เลยต้องจัดการฮิวโก้ไปด้วยเลย สิ่งนี้ฮิวโก้เป็นคนบอกเองด้วย บอกว่ามีเซีย เธอต้องจัดการฉันนะ คิดว่าจะปิดได้ไหม ปิดได้เว้ย ปิดได้ อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ อันนี้ตึง ตึงไปไม่ได้ อันนี้มัน มันสูงอะ เอาที่สูงสูงออกก่อน เตี้ยๆวางเลย อ่า อย่างเงี้ยได้พอดี ไม่บีบอัด เห็นไหม ตรงนี้มันสูงหน่อยนึง อันนี้ดีกว่า อ๋อ ก็เอาตรงนี้ลงอย่างนี้ดิ มันก็จะพอดี เออ เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม พอดีเลย เสร็จแล้ว ฝาหลังอยู่ตรงด้านในนะจ๊ะ พี่ ท่านพี่ ขอบคุณมากเลยที่นำร้านผมไปรีวิวให้บนช่อง YouTube พี่ ยอดวิวผมขึ้นปืดเลยอะ คลิป คลิปอะไรนะ เทส ซี พี ยู ให้พี่อะ ยอดวิวขึ้นเลย ขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ปุ๊บปั๊บปั๊บเลยอะ มีคนมากดติดตามเพิ่มมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ผมก็ยิ้ม ยิ้มแล้วร้องว่า เฮ้ย โอ้โห ดีจังเลย เรียกผมว่า Gling-Computer นะครับ ต่อต่อจากนี้นะ Gling-Computer ทักมาได้ เหมือนเดิม คัดกรองสินค้าทุกอย่างเหมือนเดิม ชื่อเปลี่ยน ไม่แค่ G-Link นะ Gling-Computer นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ